สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 752 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอ้เป็นข้อเสนอที่ฟังดูดีนี่ นี่คือผู้สืบทอด10ผู้นำอมตะโบราณและอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นอมตะที่หนึ่งด้วยซ้ำหากข้าสามารถครอบครองร่างกายของมันได้ล่ะก็ กูเสี่ยวเหยาและจู้เหยียนเลื่อนระดับพลังเป็นผู้ปกครองไร้เทียมทานสำเร็จแล้วและด้วยพลังของลู่กูเฟิงและเมิ่งจินเซียนแล้วก็คงอีกไม่นานที่ทั้งสองจะเลื่อนระดับอย่างสมบูรณ์เช่นกันบัดซบเอ้ย ขอบคุณสหายจอมยุทธทั้งหลายที่ปกป้องพวกเราบัดนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะตอบแทนคุณแล้ว เปลวเพลิงอมตะหลอมละลายเต๋าวิถีกระบี่สะเทือนสวรรค์ เอ๊ะพลังของข้า หรือว่านี่เป็นโอกาสที่ข้าจะเลื่อนระดับหรอ ตอนนี้ลู่กูเฟิงและเมิ่งจินเซียนกำลังจะเลื่อนระดับพลังวรยุทธ์เสร็จเรียบร้อยและข้าก็กำลังจะเลื่อนเช่นกัน หรือว่าข้าต้องช่วยเจียงหนีกันนะ เจียงหนีอ้าปากซะ หา เอ๋ผลซางหมิงอย่างนั้นเหรอ นี่พวกเจ้าคิดจะเลื่อนระดับเป็นผู้ปกครองไร้เทียมทานอย่างนั้นเหรอ ชินหนานเจียงนี้อย่าคิดว่าเจ้าจะทำสำเร็จได้ คิดจะขัดขวางพวกเขาอย่างนั้นเหรอ จะต้องผ่านพวกเราไปให้ได้ก่อน โลกแห่งการกลับชาติมาเกิด คิดจะหยุดข้าอย่างนั้นเหรอ หมื่นคุกกักขังไร้สิ่งหยุดยั้ง เมิ่งจินเซียนพวกเจ้ากำลังปกป้องพวกมันและเมื่อการเข็นฆ่านี้หยุดลงในท้ายที่สุดแล้วเจ้าก็จะเทียบอะไรกับพวกมันไม่ได้เลยพวกมันจะเอาผลสวรรค์พิภพทั้งหมดไปส่วนเจ้าก็จะต้องมือเปล่าไม่ได้อะไรเลย แล้วยังไงกันเล่าแม้ข้าจะกลับไปมือเปล่าก็แสดงว่าฝีมือของข้าไม่ถึงก็เท่านั้นเอง แต่พวกเรานะไม่ใช่คนที่เนรคุณคนหรอกนะ สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วเหรอ บัญญัติโบราณต้องห้ามบอกว่าไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตามจงสังหารผู้สืบทอดแห่ง10ผู้นำอมตะให้ได้ซะตอนนี้ห้ามสนใจเรื่องอื่นรีบไปเอาหัวชินนานมาให้ได้ซะ นี่พวกเจ้าคิดว่าราชันผู้นี้ไม่ได้อยู่ที่นี่หรือยังไง ลูกกระจอกของบัญญัติโบราณต้องห้ามอย่างนั้นหรอให้พวกเราสอนบทเรียนให้นิดหน่อยก็แล้วกันพวกเจ้านี่มันกระจอกจริงๆคงทำได้แค่เพียงแอบลอบโจมตีสินะ ผู้สืบทอดผู้นำอมตะจัดการง่ายจริงๆแหละนะแต่ว่าทำไมเจ้าหมอนั่นถึงได้ยิ้มแบบนั้นกันล่ะ หมื่นพูดผีทอราตรีดวงวิญญาณผ่านมาและผ่านไป เสร็จข้าละ แย่แล้ว ตายซะเถอะ ฉินหนานราชันผู้นี้บอกเจ้าตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าทำอะไรเกินตัวมิเช่นนั้นเจ้าจะจบไม่สวย เจ้าหนูครั้งนี้ถือว่าเจ้าโชคดีที่ราชันผู้นี้บรรลุขั้นสำเร็จขั้นสูงของขอบเขตเต๋าแล้ว ให้ตายเถอะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณอาวุธเต๋าซึ่งบรรลุขั้นสำเร็จขั้นสูงของขอบเขตเต๋ามันรอดอีกแล้ว ผู้สืบทอดแห่งผู้นำอมตะช่างตายยากตายเย็นซะจริง เยี่ยมไปเลย คนผู้นี้โชคดีจังเลยนะ